สวัสดีค่ะชาวราศีมังกรขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงดูดวงกับKungChaeนะคะเรามาอัปเดตดวงชะตาประจำเดือนกรกฎาคมนี้กันนะชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ สำหรับนะคะในช่วงเดือนนี้ชาวราศีมังกรจะมีความชัดเจนเกิดขึ้นนะในหลายๆเรื่องหลายๆอย่างนะคะ ชัดเจนมาก <laughs> หรือถ้าใครมีเรื่องของคดีความอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็โอเคอาจจะรู้ผลได้ตัดสินนะหรืออาจจะหมายถึงการตัดสินใจอะไรที่มันชัดเจนเด็ดขาดมันก็จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้นั่นแหละ นะคะชาวราศีมังกรระวังนิดนึงนะจะมีงอนงอนน้อยอกน้อยใจเกี่ยวกับผู้ใหญ่ นะคะหรือคนที่ช่วยเหลือกันอยู่ก็เป็นได้จริงๆไพ่คุณเด่นต้องคนอุปถัมภ์มากมากเลยนะจะหญิงจะชายคนอุปถัมภ์คุณเด่นมากแต่ไม่รู้ทำไม รู้แหละน่าจะเป็นเรื่องคำพูดนะคะเรื่องคำพูดอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณน้อยอกน้อยใจเกี่ยวกับคนที่คุณอุปถัมภ์นะคะไอ้คนที่อุปถัมภ์คุณอยู่ก็ได้เนี่ยมีแต่ไพ่ผู้ใหญ่เข้ามาอุปถัมภ์ทั้งนั้นเลยจะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะผู้ใหญ่นี่คือแบบมาเต็มมากนะคะในเรื่องของอุปถัมภ์ช่วยเหลือชัดเจนนะคะแต่ว่าอาจมีคำพูดมีอะไรที่ทำให้เรารู้สึกน้อยอกน้อยใจเกิดขึ้นในเรื่องของการงานระวังจะปวดหัวจากปัญหาที่มาจากคนธาตุน้ำชาวราศีมีนกรกฎพิจิกนะคะคนคนนี้จะนำเรื่องนำปัญหาเข้ามาให้คุณเครียดกังวลใจนะคะซึ่งมันไม่ใช่ปัญหาของคุณด้วยซ้ำอะเอาจริงๆแล้วอะนะคะ ในเรื่องของการงานเนาะค่อนข้างจะปวดหัวส่วนใหญ่จะเป็นปัญหาเรื่องคนทั้งนั้นเลยหนึ่งก็คือปัญหาที่มาจากคนธาตุน้ำละหนึ่งเนาะสองก็คือเนี่ยเป็นปัญหาเรื่องการสื่อสารค่อนข้างจะปวดหัวยิ่งใครทำงานทำธุรกิจอะไรต้องแบบติดต่อสื่อสารคนเยอะๆอย่างเงี้ยปวดหัวคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะกว่าจะรู้เรื่องกว่าจะจบกว่าจะชัดเจนค่อนข้างมีปัญหาคือเดือนนี้ชาวราศีมังกรมีปัญหาเรื่องคำพูดและการสื่อสารมากชนิดที่ทำให้คุณรู้สึกเบื่อไปเลยทีเดียวอย่างนั้นก็ได้อะไรช่วยได้ความชัดเจนหรืออะไรที่เป็นระบบนะคะเป็นระเบียบช่วยได้ทำให้มันดูไม่ยุ่งยากอะไรที่คุณทำเป็น เขาเรียกเป็นระบบเป็นแพทเทิร์นเนาะ มันอาจจะทำให้คุณไม่ต้องสื่อสารมากไม่ต้องปวดหัวไม่ต้องน่าเบื่อเกี่ยวกับอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะโอเคเรื่องของการเงินค่ะการเงินชาวราศีมังกรเนาะระวังมากหน่อยนะคุณมีเกณฑ์ที่จะถูกโกงถูกเอาเปรียบได้นะคะเนาะ คุณต้องระมัดระวังชาวธาตุไฟนะคะชาวราศีเมษสิงห์ธนูนะอาจจะมีการถูกเอารัดเอาเปรียบผู้ที่คุณเสียหายเกี่ยวเรื่องเงินทองหรือแม้แต่กระทั่งการโกงอาจจะเกิดขึ้นได้ด้วยต้องระวัง สิ่งที่ต้องระวังมากๆยิ่งขึ้นไปอีกก็เกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สินด้วยไม่ใช่แค่เรื่องตัวเงินอย่างเดียวนะคะอย่างที่บอกเดือนนี้คุณต้องเป๊ะมากๆต้องเป๊ะชนิดที่ ละเอียดรอบคอบมากๆไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเงินหรือเกี่ยวกับทรัพย์สินก็ตามนะคะมันจะเป็นการเซฟคุณให้คุณปลอดภัยนะจากการถูกเอาเปรียบจากปัญหาการถูกโกงหรือใดๆก็ตามนะคะ ค่ะเรามาดูเรื่องของโชคลาภกันบ้างโชคลาภของชาวราศีมังกรค่ะ ชาวราศีมังกรนะเด่นเรื่องโชคหรือเปล่า โชคของคุณเหมือนกับว่าจะต้องรอไปก่อนจริงๆคุณจะมีโชคนะแต่อาจจะไม่ใช่เร็วๆนี้แต่ให้คุณตามค่ะ <laughs> นะตามตัวเลขที่เกี่ยวกับทรัพย์สินจะเป็นบ้านรถที่ดินที่อยู่อาศัยอะไรให้ตามค่ะตัวเลขเหล่านี้มันจะมาซึ่งโชคลาภให้กับชาวราศีมังกรนะคะโอเคความรักกันบ้างความรักของคนโสดนะ คนโสดจริงๆคุณจะได้รับความชัดเจนอย่างที่บอกเกิดขึ้นได้ในเดือนนี้จริงๆแล้ว คุณไปเด่นเรื่องของคู่อุปถัมภ์ด้วยนะ <coughs> จะมีลักษณะนะคะของคู่อุปถัมภ์ที่เข้ามาช่วยเหลือเอ็นดูอะไรเงี้ยน่าจะเป็นชาวธาตุลมชาวธาตุลมคือชาวราศีกุมเมถุนตุลนะคะเข้ามาลักษณะคู่ support คู่อุปถัมภ์คู่ที่มาช่วยเหลือแต่ถามว่าถูกใจคุณไหมยังไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่หรอกเอาจริงๆแต่คนนี้เขาแบบชัดเจนมากค่อนข้างจะมีความชัดเจนกับคุณมากๆแต่ไม่รู้นะมันติดอะไรบางอย่างที่มันยังทำให้คุณรู้สึกลังเลใจยังไม่โดนใจหรือยังหงุดหงิดใจเนี่ย <coughs> มีแต่ไพ่ลังเลและยังสับสนเท่านั้นเลยมันอาจจะมีคำพูดบางอย่างเหตุการณ์บางอย่างหรือนิสัยบางอย่างของเขาที่มันทำให้คุณรู้สึก ยังไม่ได้อะยังติดนะโอ้แม้ว่าเขาจะชัดเจนและช่วยเหลือคุณได้ดีมากก็ตามนะ โอเคค่ะ ความรักของคนที่มีคู่แล้วนะสำหรับคนที่มีคู่แล้วโอเคนะไม่ว่าคุณจะมีครอบครัวหรือมีคู่ความรักของคุณในช่วงเดือนนี้ดู happy นะคะดูเข้าใจกันมากขึ้นมากๆนะมีความเห็นอกเห็นใจเข้าใจมีความชัดเจนมีความเคลียร์กันอะไรกันนะคะ อะไรที่เป็นปัญหา นะอาจจะก่อนหน้านี้มาจนถึงต้นเดือนนี้ก็ได้จะมีปัญหาเรื่องคำพูดที่รู้สึกทิ่มแทงทำไมถึงพูดจารู้สึกแย่ นะแต่ว่ามันจะดีขึ้นนะคะในช่วงเดือนนี้นั่นเองโอเคสุขภาพค่ะ สุขภาพผู้ใดท่านใดที่ป่วยอยู่นะใครที่ป่วยหนักป่วยมากป่วยน้อยคุณจะหายนะคะคุณจะหายจากอาการเจ็บป่วยนั้นๆแล้วก็ค่อยๆดีขึ้นตามลำดับนะหรือว่านะคะใครที่ไม่ได้ป่วยสุขภาพแข็งแรงดีก็ต้องระวังเนาะมีเกณฑ์ที่จะป่วยแต่ก็จะรักษาได้หายได้นั่นแหละอีกสิ่งหนึ่งที่ต้องระวังเลยก็คือให้ระวังเรื่องของอุบัติเหตุนะคะเล็กๆน้อยๆหกล้มชมอุบัติเหตุใดๆที่เกิดจากความประมาทเนาะโอเคค่ะเรามาดูไพ่คำแนะนำไพ่อยากบอกอยากเตือนอะไรชาวมังกรคะ ชาวมังกรเขาบอกว่าโอเค ถ้าคุณคิดจะเริ่มนะคะเริ่มต้นนะงานใดๆอ่ะคุณเริ่มได้นะคะคุณเริ่มได้มันสามารถเติบโตได้อะไรได้แล้วคุณก็มีความสุข happy หรือสามารถที่จะมีเงินเก็บจากธุรกิจใหม่อะไรใหม่ๆตรงนี้ได้แต่คุณต้องลงมือทำอ่ะมันเหมือนคุณไม่หว่านเมล็ดต้นไม้คุณก็ไม่เติบโตอ่ะ เพราะฉะนั้นไอ้ที่เด่นๆคือเดือนนี้คุณน่าจะมีลู่ทางช่องทางมีโอกาสหรือเห็นภาพที่ว่ามันจะทำอะไรบางอย่างได้นะคะแต่คุณจะต้องมีความรับผิดชอบมากๆด้วยนะ <laughs> คุณถึงจะทำได้กับตรงนี้นะคะโอเคภาพรวมบทสรุปค่ะภาพรวมบทสรุปเขาบอกว่านะคะเอาจริงๆเดือนนี้ชาวราศีมังกรเซนค่อนข้างแรงนะเซนแรงหมายถึงถ้าคุณจะต้องเจรจาติดต่อสื่อสารอะไรกับใครคุณสามารถเชื่อเซนเชื่อสัญชาตญาณตัวเองได้ไพ่เดือนนี้เด่นที่สุดเลยก็คงจะไม่พ้นเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือผู้ใหญ่ที่เอ็นดูช่วยเหลือ support นะคะจริงๆไพ่เหมือนจะบอกมาแล้วเลยว่าคุณควรจะทำบุญเนาะคุณควรจะไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือคุณจะไปไหว้พระพิฆเนศนะคะหรือไหว้ เขาเรียกว่า พระสงฆ์ที่ เป็นระดับสูงอะ <laughs> ระดับสูงๆอย่างเช่นระดับเจ้าอาวาสขึ้นไปอะไรเงี้ยถึงจะดีมากๆนะมันจะไปเด่นเรื่องของคนอุปถัมภ์ขึ้นไปอีกนะคะสำคัญสุดๆเลยก็คือต้องอุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวรด้วยนะจ๊ะนะแล้วถึงจะดีชนิดที่ว่าเคลียร์จริงๆโอเคขอบคุณมากๆนะคะสำหรับชาวราศีมังกรที่รับฟังคลิปนี้นะหวังว่าเป็นประโยชน์แนะนำ guideline ดีๆให้ทุกๆคนได้นะคะโอเคใครมีปัญหาไม่สบายใจอยากแนะนำอยากให้แนะนำอะไร add Line มาคุยกันนะคะ LINE @kungchae ค่ะขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายที่ติดตามรับชม channel ดูดวงกับ KungChae นะคะอย่าลืมกด subscribe เนี่ยที่ปุ่มด้านล่างนี้นะแล้วก็อย่าลืมที่จะเข้าไปดู playlist ด้วยนะคะก็จะมีคลิปต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็น Pick a Card หรือว่าคลิปตามราศีให้ดูนะคะขอบคุณมากๆเลยที่ติดตามขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย